3 คู่ 3 ลีกในค่ำคืนนี้ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางคะแนนทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงเวลา6:30 นเวลาไลฟ์สดนั่นเองนะครับ และเมื่อวานนี้ก็ขออภัยด้วยสำหรับนิวคาสเซิลนะครับผมก็ดูรูปเกมแล้วก็ย่ำแย่จริงๆนะครับผมในเรื่องเกมรุกถามว่าดูดีไหมดูดีครับแต่ตัวที่จบสกอร์ไม่ขาดจริงสุดท้ายก็แพ้เอเวอร์ตันไปถึง 3-0 แต่เวสต์แฮมมาตามคาดนะผมก็ชนะสเปอร์ไปได้2-1 ถือว่ามาแบบสวยๆเลยแล้วอันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันเลยนะผมเป็นคู่ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางโบคุมนั่นเองนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะผมต้องบอกว่าในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันก่อนเลยนะครับผมส่วนมากที่เจอกันมามักจะเป็นเจ้าบ้านที่ชนะไปนะผมในเรื่องสถิติในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครเป็นเจ้าบ้านคือเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็มองกลับกันกับในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันของทางฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็ดูย่ำแย่ครับ4นัดหลังสุดทุกรายการเขาไม่ชนะใครเลยโดยการที่แพ้ไปถึง3นัดเสมอเพียงแค่นัดเดียวนะครับกับการทีมเยือนอย่างทางโบคุมที่ฟอร์มช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากโดยการเก็บชนะไป3นะครับผมเสมอไป3ไม่แพ้ใครเลยแต่วันนี้ต้องบอกว่านะครับผมทางฮอฟเฟนไฮม์เปิดมาต่อทางโบคุมเสียทั้งที่ฟอร์มแย่กว่าแต่ข้ออย่างที่ผมบอกครับว่าในเรื่อง head to head ครับมันบ่งบอกว่าเป็นเกมเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าและลำดับก็ดีกว่าโบคุมด้วยนัดนี้ผมเลยมองว่าทางฮอฟเฟนไฮม์ถึงว่าจะฟอร์มณปัจจุบันอาจจะแย่เกมในบ้านกับโบคุมวันนี้นะผมมองว่าฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้แน่นอนนัดนี้ให้มองไปที่ทางฮอฟเฟนไฮม์ไปได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้นะผมเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะเป็นคู่เกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบาเลนเซียนั่นเองนะครับเกตาเฟ่นะครับผมกับบาเลนเซียที่เคยเจอกันคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะผมที่เป็นเกมเจ้าบ้านมักจะทำได้ดีกว่านะผมก็เจอกันในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะผมเล่นในบ้านบาเลนเซียนะผมบาเลนเซียชนะไป5-1เล่นในบ้านเกตาเฟ่เกตาเฟ่ชนะไป 1-0 นะครับมาดูในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันของทางเกตาเฟ่ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะผมโดยการ5เกมหลังสุดเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวชนะไป3เสมอไป1ฟอร์มถือว่าดูโดดเด่นครับกับการกับทีมเยือนอย่างทางบาเลนเซียแล้วเนี่ยผมที่ฟอร์มโดยรวมก็แอบจะดูแกว่งๆไปหน่อยนะครับผมโดยการที่เก็บชัยชนะได้2เสมอไป1แพ้ไป2ดูฟอร์มดูทรงกลางๆอย่างมากนะครับแต่ต้องเข้าใจครับวันนี้เล่นในบ้านเกตาเฟ่เกตาเฟ่เปิดมาที่เสมอตัวครับแล้วก็ในเรื่องลำดับมันก็ไม่ได้ดูห่างชั้นกันเท่าไหร่ที่9เจอที่10นะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่กลางตารางทั้งคู่แต่ถ้ามองในเรื่องความที่ต้องการที่จะเก็บแต้มจริงนะผมมองว่าบาเลนเซียวันนี้นะผมเขาต้องดิ้นรนเพื่อจะเก็บแต้มอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะผมเต็มที่ก็มองในมุมเสมอได้นัดนี้ผมมองว่าบาเลนเซียไม่แพ้ครับอย่างน้อยให้จิ้มไปที่บาเลนเซียได้เลยนะครับผมมีโอกาสลุ้นมุมชนะได้มากกว่านั่นเองนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนาโปลีนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นนาโปลีชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแต่เกมในบ้านของทางยูเว่ครับเราก็ต้องบอกว่าในปีนี้ยูเว่ทำได้ดีมากสตาร์ทฤดูกาลจนณปัจจุบันตอนนี้ยูเว่ก็รักษาลำดับตัวเองดีคืออยู่อันดับที่2เลยนะครับผมกับการกับทางนาโปลีครับณปัจจุบันนี้ถามว่าในเรื่องลำดับเนี่ยอยู่อันดับที่5เนี่ยมันก็ดูแย่ไหมในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยก็แพ้มา2นัดหลังสุดเลยนะครับผมแพ้อินเตอร์มิลานและแพ้มาดริดนะครับผมแต่เกมที่เขาบุกไปเยือนชนะได้ก็คือชนะอาตาลันตาแต่ถ้ามองในเรื่องณปัจจุบันจริงผมพูดตามตรงเลยนะยูเว่นะผมความมั่นใจกำลังมาเต็มเลยเหมือนแบบว่า ปีนี้เขาต้องการจะมาคว้าแชมป์แบบลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวเลย ถึงว่าปีที่แล้วอาจจะดู drop ไปดูหลุดไปแต่ปีนี้ผมมองว่ายูเว่ยังไงก็เอาสุดเอาเต็มแน่นอนนะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางยูเวนตุสอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นหมด 3 คู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับตัวที่ 2 มองไปที่ทางบาเลนเซียนะครับตัวที่ 3 ก็มองไปที่ยูเว่นะครับคัดไปเน้น 3 คู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันอีกทีตอน 6:30 นนะครับและใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเล่าทางเข้าอย่าลืมดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ